เซอร์แกงเควด
ตามมาคิด
แกงเนวแกงเนว
ตามเซอร์พี่เลยเนี่ย
ตามเซอร์กระเทียมแล้วก็เซอร์เก๋อแล้วก็เซอร์
อืม
ย่ากระเทียมมาโหสุดท้ายอยู่หันละ
อัน
เอออยู่หันละน้อยๆแม่นี่นะกะละแกงลุกเขด
อันนี้นะเตรียมพร้อมสำหรับอันนี้บ่ โอ้
เนว
อันนี้ต้องใส่ใส่ขี้มันอยู่บ่นะ
เรียบร้อยเหรอ
อ๋อเรียบร้อยแล้วดิ
ใช่แล้วเรียบร้อยน่ะ
อืม
ป้าเจ้าไปเพอเจ้าป้า
อืม
โอ้คือเห็นแล้วก็ไปเอา เอาเอาอันนั้นมาเจ้าน่ะเจ้าไปเอาอยู่ตู้เย็นย่ากินเอามาเพื่อกินบางหันคอยเอาเฮาไว้ทาเจ้า
อืม โอเค
ไป
ตามพี่เลยเซ่เซ่แน่บาดนี้
ประเทศซื้อหอมเธอ
อืม
อืมนี่นะ
มีกระเทียม
นั้น
มีอันพริก
อืมแล้วก็เสื้อเก๋อมีคาดเลยเก๋อนั่น
โอ้
นี่กระเทียมนั่นต้องเซอร์
อืม
มันละหอมไทย
ตามเลยบอกบาดนี้
กันกันฟงสักก้อน
เอ่อการฟงผงโน่เซอร์
แหมนเกลือนิดนึงนี่
ไม่อยากเลยมาเฮ้ย
นี่
อืม Hi ราจากอฟลา
เอาเลย
<laughs>
อยู่ตู้เย็นเด้อ
ตามแรกอยู่บ่แม้อันนี้นะ
ตำแรอยู่
อืม
อยู่ถ้วยเด้อยาย
อืมตำแล้วก็สิได้เอาลงหม้อได้บัดนี้นะ
หม้อหม้อค้างไว้
โอ้
เอายายอ่ะ
แล้วอันนี้นะเฮาเฮาละนอกมันอยู่บ่อันนี้นะ
แล้วแต่ยายละเอ็ดกันละตำข้าวเวอร์วันนี้นะ
ยกหม้อคนฟ้าแล้วก็ยกลงหม้อแล้วก็ยกเข้าไป
อืม
เอาจ้ะ
บ่
เอาอันนี้ลงนั่น
เอ็ดเอาเลยบัดนี้
วันนี้กับยายยังเราเอาขึ้นหม้อเอาจอง
จองมาจองมาจองมา
อืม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 
เซอร์ไปโพดเซอร์ กันละตำอันข้าวเบอร์วันนี้นะ
เดี๋ยวจะตามย่ายไปก่อนเด้อ
อืมตามยายไปมองสะก้อน
โอ้โหแดด ร้อนจน
อันนี้นะย่ายค้างหม้อไว้แล้วดิ
แหม
อืม
โอ้คู่มันนี่เจอเขาเบาที่เถา
อืม
เรื่องขึ้นเลยว่ะ
อันหม้อนี้เนี่ยเสิร์ฟน้ำจอกน้อยๆบ่แล้วก็
ที่กระเป๋า
ตะไคร้บ่
แหม
โอ้ซ้ำนี้แล้วติเอ็ดไฟอ่อนๆเว้นบ่ยาย
ทำไมยายมันเปิดแห้งยังคือมีแห้ง
บ่แล้วก็ท่าให้ไฟมันอันนี้ติ
เอาปลาแดะเซอร์โลดเด้อยังมีจาม
อืม
อืม
หม้อนะ เอามาตกละเอาละตำอันนี้
ไม่ได้นี่บอก
เออปลาแดะอันนั้นละ อันนี้คือปลาแดะแล้วก็โละแล้ว
ต้องทาเฮ้อมันเดือดอยู่บ่ยายยังเลอะละเซอร์ปะแดะนะ
ทายเลย
ยายเอาตะแกรงไปเสิร์ฟปลาแดะตรงนั้นก็ได้เจ้าบทนัดปลาแดะอันนี้น่ะอ้าวนี่ตะแกรงค่อยเอา ตะแกรงโละน่ะ
อืม
โอ้ยอันนั้นอะไรหอม
โอ้เริ่มฟดแล้วเด้อทางนี้นะเด้อ
จะเป็นโละเสิร์ฟเลย
เออคนแล้วยังจะซื้อโลกก็ได้เจออยู่โอ้โหเจ้าของมันเต็ม
อืม
ขั้นน้อยๆเด้อโด่งนะ
ปลาแดะก็ต้องเป็นปลาแดะปลาแดะดิบนะนี้บ่
อืม
เอาขั้นน้อยๆเด้อยาย
อืม
ขั้นน้อยๆตักแกงนะ
นี่แต่ขั้นเลย
This is a fish fermentation.
นี่เลย
แต่ขั้นเลย
อยู่อยู่หม้อดำนะอยู่หม้อดำนะ
The fish fermented.
ยกขึ้นหม้อดำนะยกกระทะออกแต่ก่อนนี้มันอยู่หม้อดำมัน มันยังหลงอันอันพกเจ้า
เออโอ้โห
เหลือ
อ๋อมันชวนเลยเฮาเฮาไปซื้อน้ำให้โอ้
เอออันนั้นแล้ว เอามาค่อยล้างเฮ้ยแป๊บเดียว
โอ้หมอหน่อไม้นี่กะ โอ้มีแต่โตมันเนาะหมอมันกินแต่น้ำมันนองประเทศแก
เจ้าของมันเด้อเบิ่งเอาเด้อ
<laughs>
กินเป็นบ่
ต้องไปซื้อปลาแดกเสาเอ้ยไม่เด้อเท่าปลาแดกเสาเอ้ยมาบ้านนี่อันย่ายเล่ามาม่าใส่แกงหอมหอม
เออ แม่กินจานเว้ย กิโลละสี่สิบบาทเฮาซื้อสามบาท
จ้ะ
โอ้ต้องตักออกมาเป็นโตปานนั้นนะยาย
น้ำมันเหมือนน้ำมัน
โอ้
เอาเอาตอนมัน
เออเอาไว้ข้างหลังปาก
อืม
ลูกตอน
นั่งลงมาเนี่ยนะ เพิ่นเอาหมักแตงออกมาซิมเหรอ
ถ่ายแล้วถ่ายทำแล้ว
เออ มันจะได้คักเลยแกง
She
แนวน่ะ
she mixed the fermented fish
ว่าลังสนใจน่ะเมื่อวานนี่น่ะข่อย
into the boiled water.
มีบ้านน้ำจะนั่งแกงใส่อัน หน่อไม้น่ะฝรั่งทักเขามาเป็นสิบสิบคน
อ๋อ
มันก็เลยได้เว่าฝรั่งนำอีแม่
This is a mean to filter the fish,
คน ฝรั่งบ่สวนหัวฝรั่ง
the fermented fish.
ฝรั่งถามเขา
So all the solution will filter to the the boiled
กับคู่
water.
คู่นี้
เอามามาใส่เอาเอาต้ม
อ่าเอาพิเลเซอร์มาเนี่ย
เอามาลูกเกดเจอ
อ๋อเอาลูกเคเซอร์เลยนะ
เอามา
อุ้ยอันนี้นะต้องเซ็นเซอร์ด้วยนะ
เรา มาหามาเตอร์ไหม ยะ
So the next step, um she will pour the
สอน
เดือด
<laughs> the most important ingredient into the boiled water. So I cannot I cannot show show all of you here.
เอา นั่นน่ะ
<laughs>
ซิว
อ่ะอันนี้คือเพลออันนี้
มาหามเจอส้มมัน
Okay, this
คนละซิว
this step is um
ไทยแลนด์
mix the boiled water with the
น้องยามไปเนี่ยยาม
tamarind.
ไอ้โควิดอ่ะ คนละซิวน้ำคนละซิวสีเหลืองโอ้
อัน มะหามส้มเนาะอันนี้นะยายอุ้ยอุ้ยอันนี้เซ็นเซอร์เด้ออันนี้นะโอ้ไปนะอันนี้นะ
ย โอ้ยเสีย
I I I cannot show this <laughs> เอามาทางพี่ก่อนมาทางพี่ก่อน
เสื้อประแดดเด้ออยาก
เขาจะมีพวกซับน้ำ
อืม
ขึ้นมาคิด
ไหม
อันนี้แหละแม้ตำพีเลออันนี้นะ
ตำข้าวเบอร์
ตำข้าวเบอร์เนาะ
เสิร์ฟพักคำพูพักอีเลิศ
อ๋อผักคำพู
บ้านแม่กันนาบ้านน้องๆเพิ่นว่าพักอีเลิศ
อืม
อีเลิศ
อ่ะครูกิ๊กใหม่ <laughs> เอา
มี ไม่โสโดน
ก็ย่ามเขาเอ็ดเนากินง่ายเนาะครูกิ๊กเขาก็ไลฟ์ตัวเนาะ
แม่กันว่าตำผักตำข้าวเบือใส่ผักอีเลิศสิอ้อหวก เดี๋ยวนี้มีหวกกับแมงละง่ำ
อ๋อ
แมงละง่ำน่ะบ่ได้มีแต่โตป้อมๆในแมงอันมีอันแมงอีดโตยาวๆพร้อมแกงแซ่บ
อืม แมงอีตัวยาวๆกับแมงละง่ำ
เออ พูด
That's actually in in English uh, is the the newt. <laughs> it, it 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 is the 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 young generations of the dragonfly.
ขอลองตำสักนิด นึง
Is that correct ครูกิ๊ก
ใส่น้ำเลย
ว่ามันถือคักๆแล้วเนาะ
ผู้ไทยน่ะเขาว่า
<laughs> แมงเมียวบ่
อุ้ยแกงแนวมีแนวโตยาวๆพร้อมเฮาเอิ้นแมงอีดโตยาวน่ะ
อืมอืมอืม
บาดนี้แมงละง่ำนะเฮาก็ว่าแมงละง่ำแต่ผู้ไทยน่ะว่า แนวมีแนวตัวสั้นมีแนวตัวยาวแกงแนว
เออ
เขาว่า
เดี๋ยววันนี้ขอตัดภาพไปทางพุ้นด้วยวันนี้ยายเอาลงแล้วลงมายาย เออลงแล้วแล้วกันเราไปเบิ้งบาดนี้
โอ้โห
อืม
พอมีล้างเธอส้มที่ตกอยู่
อันฝรั่งถาม
เป็นไงบ้าง
ฝรั่งถามว่ามาคนละงามตามเขาเลย
ไหนเลิกดูสิ อ่าโอเค
บัดเฮาไปปั่นน้ำมันได้กิน
อันนี้นะคือ
เขาเลยว่าคอละฟิวคอละฟิว
ถ้ามันมีจิ้งหรีดที่มัน
อันนี้นะเฮาเฮาล่มล่มเดียวเบิร์ดเลยที่ยายถึงตัวนิ้วถึงหวกถึงอัน
น้ำคอละ คอละฟิวอืม
อะไรนะ
โอ้ยเฮาตำแก้วเลย
โอ้ โอเค
ขึ้นเจ้า
โอ้ยเสิร์ฟมาแล้วล่ะ เสิร์ฟมาได้พอดีแล้วได้แล้ว
อืมว่าจะสุดได้
บ้านนี้ขั้นต่อไปคือพี่เลิฟบ้านนี้
ห้อง
เสิร์ฟกระบอกเสิร์ฟกระบอกบนจะล่างเอา
เอาอันอีแม่ตำอยู่นะมาลงบ่
น้ำเด็ก
แหมนเอาไปเจอแล้วกับพ่ออีตู้กับพ่อ
โอ้
ให้ตู้ได้เลย
เลย
มันคืออะไร
มันคืออะไรเอาปลาร้าไปเจ๊หน่อย
ก็คือเร็วแถวปะ
ฟ้าเฟ
เอาปลาร้าไปเลี้ยงยายหน่อย
ฟดละเด้อทางนี้นะ
แม่พูดไปแล้ว
หอมได้เอาตัวนี้เสื้อเอายากว่าไปเก็บผ้าอีตู้เฮ้อแบบนี้นะ
<laughs>
มาแล้วตามแม่หลายมันหอม
อ่ะยามนั้นมีหอม เออน้ำยานั่งมันก็คือน้ำคอลลาฟิล มันเขียว แหมมันหอมครับ
ฟดคักเลยได้ยาย กองอยู่บ่
ใส่เลย นี่ก็ ใส่เลย
โอ้เสิร์ฟเท่านี้เลยติ
ใส่อันนี้ละมันเป็นเบอร์ยานางเบอร์ผักกระปุก
อืม เบอร์ผักกำพูตำเสิร์ฟอัน
ก็เบอร์
ข้าวเบอร์ แล้วก็ผสมเลยติ
โอ้บอกผักกระปุกอันดิบอันมาเสิร์ฟมันไม่หอม เสิร์ฟเป็นเบอร์เลยไหมแล้วก็ซับเลย
อืม
อ่า
บ้านนี้เสิร์ฟพี่เลิฟบ้านนี้อัน
ไอ้ตู้
อีตู้บ่
อืมเก็บไว้ตู้อยู่
เพราะว่ามันจะเสิร์ฟนะรส
อันนี้เนี่ยแสดงว่าเฮาแกงแกงมีโดนเนาะแกงเฮาแกงประมาณ
มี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 ได้แกงเฮิงดอก
สิบนาทีบ่
อืมแม่งละง่ำซื้อ แกงแนว
เอาเสิร์ฟไปตู้ไปซื้อหน่อย
โอ้เสิร์ฟให้อีตู้แล้วก็จบเลยบ่ เสิร์ฟเลยติ
เอามาไปตู้เลย มาโอ้เห็นได้เลย เห็นบอกบ้างแพงแล้วมาแม่ไปตู้ล่ะ
มันแห้งแล้วได้แม้น้ำนะ
เอาเลิกแห้งเร็วนะ
<laughs> เอาขั้นแค่นสาก็คือมีได้น้ำสูตรเด้
เอาแกงนี่ไม่ใส่น้ำลายได้
อืม
ยายถีบแล้วแล้วมันอื้อแต่น้ำจะอ้วนเด้เอ้า
ไม่ใส่หลายนะ
ล้างเอาส่ง
<laughs>
เอาเอาเอาพักน่ะ
พี่เลิฟอันนี้อันนี้คืออีตู้ย่างเดี๋ยวบ่
เสื้อน้ำลายมันจะแซ่บแกงเนียวเนาะเสื้อพอดีละอุตุ
อ๋อเรียบร้อยดิ
ใส่น้ำอุเจาะเอาเจาะ นี่
ปรุงเลยบ่ใหญ่บัดนี้
โอ้น้ำลายอยู่อืม
โอ้เสิร์ฟเลยติ
หอมเสิร์ฟได้ยังสิ
แซ่บอยู่ ฮะแซ่บ
แซ่บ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 
แซ่บแล้วติ พร้อมปรุงเท่านั้นตัวติบัดนี้กะ โอ้ย ฮอดแต่บ่ฮอดฮอดเคิงชั่วโมงซ้ำบัดนี้แหมสิบนาที
ซุกไว้เลย
อืม
ซุกไว้เลย
ไว้แล้วแกงเน้ว
ปลาแดะเพิ่มอีกนิดนึง
อืม
อืม
เยโด เยโด
เออเป็นเนื้อหาแต่ของป้า
อ๋อปิดไฟแล้ววะยาย เออเรียบร้อย โอ้คือกันซิมนำเนี่ยเด้อ จักหน่อยก็ได้ดอกมันมีมีซิมหลายดอก
ซิมเลยค่ะ
รับไปตู้วัน
เอามาไหมจะกระปุกกินข้าวอ่ะ
เจ๊กินแน่จักหน่อยนี่นะ